ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการทีเด็ดฟุตบอลประจำวันนะครับ by จ่ามูซุยฟุตบอลนะครับไงก็ฝากกดติดตามช่องทางของเราไว้ด้วยนะ วันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากอย่างเช่นเคยนะครับ4คู่เลยนะครับผมยังไงก็มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะมีทีมไหนที่น่าสนใจหรือว่าน่าลงทุนกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากเพื่อนๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมคนไหนนะครับสนใจอยากจะเป็นสมาชิกกลุ่มฟุตบอล VIP นะครับก็ต้องบอกว่ามีทีเด็ดฟุตบอลส่งให้ทุกวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็งฟุตบอลสเต็ปหรือว่าจะเป็นพวกสายสกอร์สูงแรกต่ำแรกต่ำหลังทั้งหลายแหล่นะครับรวมถึงกลุ่มพูดคุยสมาชิกต้องบอกว่ามีตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมแม่งเล่นกันทั้งวันจริงๆต้องบอกอย่างนี้นะรวบรวมแล้วนะครับผมจากกูรูหลายๆท่านนะตอนเช้านี้ก็จะมีเป็นบาสแล้วก็จะมีเป็นบอลสดตลอดทั้งวันและถ้าวันไหนมีแบบ เขาเรียกยังไงมวยที่น่าสนใจนะก็อาจจะมีมวยด้วยนะครับต้องบอกว่าไม่เหงาอย่างแน่นอนนะรวมไปถึงโปรแกรมวิเคราะห์ฟุตบอลด้วยนะครับต้องบอกว่าโปรแกรมตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับนักลงทุนทั้งหลายแหล่เลยนะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้สำหรับคำนวณสถิติทีมต่างๆนะครับเพียงแค่ท่านเนี่ยกรอกข้อมูลลงไปนะก็จะรู้ว่าทีมที่ท่านเลือกเนี่ยควรจะลงทุนแบบไหนนะครับก็บอกว่าใช้งานง่ายนะครับคนไหนสนใจนะครับผมอยากจะได้โปรแกรมพวกนี้ไปทดลองใช้งานนะครับก็เพียงแค่เป็นสมาชิกกับเราเท่านั้นเองนะครับผมเพียงแค่เพิ่มเพื่อนมาทาง ID Line ของเราได้เลยนะครับนี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะไปขอทวนผลเมื่อวานกันก่อนนะครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ก็ให้ไว้4คู่นะ ก็นิวคาสเซิลเป็นไงเราบอกแล้วนะครับผมคิดว่าพวกเขาจะไม่แพ้นะรวมไปถึงลาซิโอด้วยนะครับผม ส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจ้าไปนะภาษาทางการก็ต้องบอกว่าเจ้านะครับยิงแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนเอซีมิลานนี่ก็แม่ทำแสบนะครับผมวันนี้ก็แก้ตัวกันใหม่ได้เลย มาดูกันที่4คู่วันนี้นะครับผมไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกเนี่ยเป็นการพบกันระหว่าง มายอร์กานะครับวันนี้เนี่ยจะเปิดบ้านเจอกับกาดิสเป็นฟุตบอลลาลีกาของสเปนนะครับผมคู่นี้เนี่ย head to head ที่เจอกันมานะครับเป็นมายอร์กาเนี่ยชนะคาดิสไปได้1-0แล้วก็เป็นคาดิสเนี่ยชนะมายอร์กานะครับผม2-0นะส่วนสถิติที่เจอกันในคู่นี้นะครับผมต้องบอกว่ามีสกอร์ในครึ่งแรกเนี่ย5แมตช์หลังรวดเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะก็นักลงทุนเนี่ยก็มองไปที่สกอร์สูงแรกได้นะครับ มาดูฟอร์มหลังของมายอร์กากันหน่อยนะมายอร์กาเนี่ยนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเนี่ยแพ้แอตเลติโกมาดริดไป 1-0 นะก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาก็เหลือ10คนแล้วก็เจอ เรอัลเบติสกดไป 2-0 นั่นเองนะครับผมมาดูฟอร์มของกาดิสกันบ้างนะกาดิสนัดล่าสุดนี้ก็สบายตัวนะครับเจอเรอัลมาดริดคาบ้านไป 3-0 นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาก็มีชนะแอตเลติโกซานลูเกโนนะ2-0นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นฟุตบอลถ้วยนั่นเองนะครับ ฟอร์มหลัง head to head ที่เจอกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะผัดแพ้ผัดกันชนะอยู่พอสมควรนะแต่วันนี้เนี่ย เรทที่เปิดออกมานะครับคิดว่ามายอร์กาเนี่ยจะชนะคาดิสได้ใช่ไหมก็คือเรทเปิดออกมาเนี่ยให้มายอร์กาเจ้าบ้านเนี่ยมีในกระเป๋าเนี่ย1ลูกนะก็คือต้องยิง1ลูกนั่นเองนะครับแต่ผมมองไปที่คาดิสนะคิดว่าวันนี้พวกเขาเนี่ยจะไม่แพ้มายอร์กาเจ้าบ้านนะครับเนื่องจากฟอร์มหลังของมายอร์กาต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเลยนะครับแล้วก็ในการเจอกับคาดิสในบ้านเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเอาชนะคาดิสได้ง่ายๆนะแม้ว่าทรรศนะที่เจอกันมาเนี่ยจะดูดีนะครับแต่ก็คิดว่าคาดิสนะวันนี้จะ เก็บผล 1 แต้มออกไปได้นะครับคิดว่าวันนี้กาดิซจะไม่แพ้นะ มาต่อกันที่คู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างบาก้าวันนี้เจอกับยูนิโอนเบอร์ลินนั่นเองนะครับผมเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะนัดแรกที่เจอกันมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ายูนิโอนเบอร์ลินนะครับผมเปิดบ้านแพ้ให้กับบาก้านะ2-3 ต้องบอกว่าด้วยขนาดทีมแล้วนะครับเนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยเป็นทีมฟอร์มแรงนะแต่ว่าปีนี้เนี่ยขนาดทีมแล้วก็มีโปรแกรมเตะค่อนข้างเยอะนะทำให้ฟอร์มแผ่วลงไปอย่างน่าใจหายนะสำหรับยูนิโอนเบอร์ลินนั่นเองนะครับนัดที่แล้วก็แพ้ให้กับบาก้าไปเรามาดูฟอร์มกันหน่อยนะครับบาก้าเนี่ยนัดล่าสุดพวกเขาก็ เอาชนะเปอร์ติโมเนนเซ่ไป4-1นะครับก่อนหน้านี้ก็มีชนะ อารัวก้า1-0นะต้องบอกว่าสถิตินักลงทุนทั้งหลายแหล่เนี่ยในการลงทุนคู่บาก้าเนี่ยต้องบอกว่ามีสกอร์ในสูงแรกเนี่ย ถึง4บินจาก5บินหลังเลยนะครับ มาดูฝั่งของยูนิโอนเบอร์ลินกันบ้างนะนัดล่าสุดพวกเขาเสมอกับเอาบวก1-1แล้วก็มีแพ้ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไป 4-0 นะครับต้องบอกว่า 5 นัดล่าสุดที่ยูนิโอนเบอร์ลินทำการแข่งขันเนี่ยมีสกอร์ในครึ่งแรก 5 นัดรวดเลยนะทัศนะคู่นี้นะครับผมก็เลยมองไปที่สูงแรกนะคิดว่าจะมีสกอร์ในครึ่งแรกนะในการพบกันระหว่างบาก้ากับยูนิโอนเบอร์ลิน มองไปที่สกอร์สูงแรกนะครับ มาต่อกันที่คู่ที่3นะครับเป็นฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับผมทีมอันดับที่24วันนี้จะเจอกับจ่าฝูง อย่างเลสเตอร์ซิตี้เฮดเวย์ที่เจอกันมาเนี่ยนัดล่าสุดพวกเขาเสมอกันไป0-0นะครับก่อนหน้านี้ก็มีเลสเตอร์ชนะไปได้2-1นะ มาดูฟอร์มหลังกันหน่อยนะครับฟอร์มหลังเนี่ยเชฟฟิลด์ เวนเดย์นะครับผมพวกเขาก็แพ้ให้กับเบอร์มิงแฮมไป2-1แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เจอมิลวอร์กดไป 4-0 นะครับก็คือ3นัดหลังนี่พวกเขาแพ้รวดเลยนะ มาดูฟอร์มของ เลสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับเลสเตอร์นัดล่าสุดนี้ก็ชนะวัตฟอร์ดที่เหลือ10คนไปได้2-0นะครับก่อนหน้านี้นี่ก็ต้องบอกว่าพระป่าคว่ำนะครับแพ้ให้กับบิเดนสโบไป 1-0 นะแล้วก็มีแพ้ให้กับลีดไปนะครับ1-0เช่นเดียวกันนะแล้วก็มีชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ 2-1 ต้องบอกว่าจ่าฝูงเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมมีเพิ่งเอาชนะได้ในแมตช์หลังเท่านั้นเองนะวันนี้เนี่ยต้องเรียกศรัทธากลับมาแล้วนะครับเจอกับทีมบ๊วยด้วยนะจ่าฝูงเจอกับทีมบ๊วยนะครับแล้วก็ rate ที่เปิดออกมาเนี่ยยิงแค่2ลูกเท่านั้นเองนะครับผมพวกท่านก็จะ win รับทรัพย์กันเต็มๆนะก็เลยมองไปที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับผมวันนี้คิดว่าจะเรียกศรัทธาจากแฟนบอลกลับมาได้ก็คือถ้ามึงไม่กลับแมตช์นี้ก็จะพาป่าความอีกรอบก็จะไม่ให้แล้วนะสำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็ยังมองไปที่เลสเตอร์ซิตี้อยู่นะสำหรับคู่นี้ มาต่อที่คู่สุดท้ายนะครับก็เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดจ่าฝูงนะวันนี้เจอกับนาโปลีนัดล่าสุดที่เจอกันมานี่ก็ต้องบอกว่าเป็นมาดริดบุกไปเอาชนะไปได้3-2นั่นเองนะครับแล้วก็มีก่อนหน้านี้เนี่ยมาดริดก็เอาชนะนาโปลีได้ 3-1 เช่นเดียวกันนะมาดูฟอร์มในลีกของมาดริดกันหน่อยนะครับ นัดล่าสุดพวกเขาก็อย่างที่บอกนะเอาชนะคาดิซไปได้ 3-0 แล้วก็มีชนะบาเลเซีย 5-1 นะครับแล้วก็มีชนะบาก้า 3-0 ต้องบอกว่า3ฟอร์มหลังเนี่ยกินเต็มแน่นๆเลยนะครับผม กินเต็มทั้ง 45 นาทีและ 90 นาทีด้วยนะครึ่งแรกพวกเขาก็มีสกอร์แล้วก็เต็มเวลานี่พวกเขาก็ยิงขาดด้วยเลยนะครับต้องบอกว่าค่อนข้างจะใสแจ๋วเลยนะสำหรับมาดริดช่วงนี้นะครับส่วนนาโปลีนะนัดล่าสุดพวกเขาก็มี เอาชนะอาตาลันตาไปได้2-1แล้วก็ก่อนหน้านี้นี่ก็ต้องบอกว่าพระป่าคว่ำอีกเช่นเคยนะครับเล่นในบ้านแพ้ให้กับเอมโปลีไป1-0แม่แมตช์นั้นกูก็โดนต้องบอกอย่างนี้นะ ส่วนสายสกอร์นะครับก็ต้องบอกว่า 5 ครั้งหลังสุดที่นาโปลีทำการแข่งขันเนี่ยก็มีสกอร์ในครั้งแรกถึง 4 ครั้งเลยนะทัศนะคู่นี้นะครับผมเนื่องจาก head to head แล้วก็ฟอร์มเนี่ยวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะคิดว่าความเก่าของมาดริดนะครับแล้วก็ฟอร์มที่ดีกว่านะบวกกับนาโปลีช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับคิดว่าวันนี้เนี่ย เรอัลมาดริดจะเอาชนะนาโปลีไปได้นะครับนี่ก็เป็นทัศนะ4คู่ประจำวันนี้นะทวนกันอีกสัก1ครั้งแล้วกันนะครับผมก็จะมีไปในทางของคาดิสนะครับผมแล้วก็มองไปที่สกอร์สูงแรกคู่ระหว่างบาก้ากับยูนิโอนเบอร์ลินนะครับแล้วก็มีเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็คู่สุดท้ายก็คือเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นทัศนะ4คู่ประจำวันนี้ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับคนไหนนะครับสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะก็คืออยากได้ฟุตบอลที่มากกว่าในคลิปนั่นเองนะครับต้องบอกว่ามีบอลสดตลอด 24 ชั่วโมงมีกลุ่มพูดคุยนะครับผมก็สามารถเพิ่มเพื่อนมาทาง ID Line ของเราได้เลยนะครับ ID Line ของเราก็จ่ามู1012นะก็พิมพ์กันได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ